สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพามา ชม เทศกาลงานไหมนานาชาติ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับจะเริ่มวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน เดี๋ยวเรามาดู ปีนี้จะเป็นการทำบ้านเรือนอิสาน เพื่อโชว์ในงาน ว่าเฮือนหน่อยแต่ละหลังเนี่ย เป็นยังไง ตอนนี้กำลังเร่ง
ต้องถามถามช่างเลยครับ
ขอขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้สร้างกำลังเร่งทำงานให้มันทัน เหล้าเขาก็มีเด้อ หุงข้าวก็มีนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ใครอยากชมแบบก็ชมได้นะครับ อันนี้เป็นเรือนครัว เป็นครัวสมัยเก่านะครับ นี่แหละเขาเอิ้นสามก้อนเสา สีเบิงโบราณเพิ่นว่าสามก้อนเสาคือนี่เด้อ ที่หนึ่งเขามีโบมโอ้ ใครอยากได้แบบ งานไหมมาถ่ายได้นะครับที่เริ่มวันที่ยี่สิบแปด จะชมเร็วๆเลยนะครับ ใครอยากทำบ้านก็ มาดูแบบได้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำ สวยงามมากบ้านอิสานแต่ละหลัง สวนครัวก็มี พาชมกันเร็วๆเลยนะครับ เพราะไม่รู้จะดูแบบบ้านไหนมีแต่บ้านสวยๆบ้านอีสานสมัยก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำงานนะครับ โอ้ยไม่ได้บ้านหลังงามๆแต่สร้างอันนี้เฮือนรวมใจไทยสีชมพู รีบๆมาถ่ายรูปนะครับหลังจากงานไหมเสร็จ วันจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ข้างพุ่นก็เป็นเฮือนสร้างกะ โอ้โหที่เบื้องเฮียนหลังใดดีไม่ได้เฮียนงามๆ เราจะถ่ายรวมๆให้ดูเลยนะครับแบบเร็วๆใครอยากชมบรรยากาศอยากถ่ายภาพอยากดูแบบ ก็มาดูได้เลย เผื่อใครอยากทำบ้านสวนนะครับ อันนี้เป็นเฮือนเมืองเขาสวนกวาง เฮือนน้ำพอง
เดี๋ยวบ่บอกนั่นไผได้ทับขีดมันแหม่
ดูบ้านเรือนอีสานแต่ละ แต่ละเขตพื้นที่แต่ละอำเภอ นี่มารวมตัวกันอยู่ขอนแก่นนะครับ หลังจากงานเสร็จผมคิดว่าน่าจะ สวยงามมากเป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น อันนี้เฮือนตุ่มโฮมไทยบ้านฝาง อันนี้เฮือนไทยบ้านฝางนะครับ ยังไม่สามารถจะขึ้นชมได้ อีกฝั่งนี้ก็เป็น เฮือนฮักแพงแวงใหญ่ขอนแก่น เจ้าหน้าที่เร่งเร่งทำนะครับ แต่หลังบอกตรงๆคลาสสิก ใครอยากมาดูตัวอย่างไปทำบ้านสวน ได้นะครับอันนี้เฮือนดอยกระยอม พันไทย ทุกบ้านจะสังเกตได้นะครับต้องมียุ้งข้าว ต้องมีเราเขา ผมได้แบบแล้วผมจะไปสร้างแบบนี้มั้ง